ยุคสมัยใหม่เนี่ยก็ถือว่านวัตกรรมสินเชื่อค่อนข้างจะไวมาก ส่วนใหญ่แล้วให้ผลในเวลาอันสั้นไม่เกิน หกสิบ นาที ใครที่ตัดสินใจที่จะกู้เงิน แค่คุณคิดเนี่ยคุณก็สามารถรับเงินกลับบ้านได้ทันที ที่นี่เขาจะโอนเงินเข้าบัญชี หรือคุณจะเลือกรับเป็นเงินสดกับมือก็ทำได้ ทุกคนที่ไม่มีเงินก็รู้สึกว่าอยากจะกู้เงิน สินเชื่อด่วนมากๆ ยิ่งกู้ยิ่งถูกใจในหนึ่งชั่วโมง ที่นี่จะทำให้คุณรับเงินเต็มจำนวนแบบไม่หักไม่ค้ำ ซึ่งสมัยนี้คุณต้องยอมรับนะว่า ส่วนใหญ่จะให้เป็นสินเชื่อหมุนเวียนนี่แหละ ที่คุณจ่ายเงินต้นไปเท่าไรคุณก็เอาเงินมาใช้ได้เท่านั้น แล้วก็เลือกจ่ายได้แบบรายเดือนก็มีนะ หรือจะทยอยจ่ายแบบทั้งเดือนจนครบค่างวดรายเดือนก็ทำได้ด้วย ใครที่มีความสามารถจ่ายได้มากกว่าค่างวดรายเดือนก็ถือว่ายิ่งดีเลย ลดต้นลดดอกไปในตัวหนี้คุณก็หมดเร็วขึ้น ขอแนะนำให้รู้จักกับสินเชื่อถูกกฎหมาย ภายใต้ชื่อสินเชื่อ AutoX ที่นี่เขามีระบบแอปพลิเคชันที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงมาก กดเงินสดผ่านแอปทำได้ หรือจะกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ก็กดได้ฟรีเพราะว่าเขามีบัตรให้ด้วย ที่นี่อยู่ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยนะ ฉะนั้นสโลแกนของเขาคือไม่เช็คไม่ค้ำ อะไรก็ตามที่ไม่เช็คไม่ค้ำ คุณก็คิดไว้เลยว่าคุณอาจจะต้องมีอะไรสักอย่างแหละที่จะต้องแลกเงินมาใช้ และที่นี่ก็เช่นเดียวกันเขาจะเน้นเป็นสินเชื่อที่ต้องมีหลักประกัน หลักประกันซึ่งใครก็หาได้ อย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์ รถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ รถบรรทุก รถเพื่อการเกษตรและก็โฉนดที่ดิน ซึ่งแต่ละสินเชื่อที่เรียงมาเนี่ยจะให้วงเงินตั้งแต่น้อยๆไปจนถึงวงเงินมากๆกันเลย สินเชื่อ AutoX เนี่ยบอกเลยว่าแตกต่างจากที่อื่นมากๆ อันดับแรกเนี่ยเขาเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุด คุณจะมีรถเก่าแค่ไหนล่ะ เขายืดหยุ่นให้ได้ถึง ยี่สิบห้า ปี สมมุติว่าคุณกู้แค่ สองหมื่น บาทเนี่ย คุณผ่อนเดือนละ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะ หรือคุณจะเลือกผ่อนนานๆกว่านี้ก็มีนะ ผ่อนยาวๆไปเลย หกสิบ เดือน คนที่อายุมากแล้วเนี่ย อายุ หกสิบห้า ปีก็สามารถยังกู้ได้ ที่นี่ไม่มีบังคับทำประกันชีวิตด้วยนะ แต่ว่าเขาจะแถมให้กับคุณฟรีๆไปเลย ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่เขาคิดไม่เกิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยก็ถือว่าแพงนะ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็อย่าเลือกผ่อนนานมันก็จะดีมาก เอกสารสองอย่างหลักๆถือไปได้เลยก็คือ บัตรประชาชนตัวจริงกับเล่มทะเบียนรถตัวจริง ก็จะยกเว้นนะ เฉพาะคนที่ขอสินเชื่อรถบรรทุกเนี่ย ก็ให้เพิ่มสำเนาใบอนุญาตการประกอบการขนส่งมาด้วย สินเชื่อ AutoX เมื่อคุณผ่านการอนุมัติแล้ว คุณสามารถเลือกรับสิทธิ์นี้ได้นะ คือไม่ต้องผ่อนสองเดือนแรก อันนี้คุณจะรับหรือว่าไม่รับก็ได้ จากนั้นเนี่ยเขาจะให้คุณรับบัตรกดเงินสดไปด้วย คุณสามารถจะกดเงินกันได้เลยนะ กดกันได้ฟรี ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทุกตู้ทั่วประเทศ ทีนี้ใครสนใจก็เข้าไปอ่านรายละเอียดได้ในเว็บไซต์นะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ คุณสามารถเลือกสมัครสินเชื่อออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ก็ได้ หรือใครอยากจะรีไฟแนนซ์เขาก็มีด้วย การสมัครผ่านเว็บไซต์เนี่ยคุณจะต้องรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก่อนนะ หรือใครสะดวกก็ไปสมัครที่สาขาใกล้บ้านก็ได้ ไปที่เงินชัยโยกันได้เลย สามารถจะโทรสอบถามกันก่อนได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม สาม สาม